พอเตดบุญนาคมา
พาสปอร์ตอีก
เกิด
เออ
ไอ้อำมาตย์ตัวไหนก็ไม่รู้ไปบีบให้เตดบุญนาคลาออกอีก
เออ เออลาออกอีก
แล้วเตดบุญนาคก็บอกว่าโอ๊ยพวกเมียผม
อืม
เราก็รู้อยู่ใช่ไหมก็เป็นผลพวงมาถึงมาพอเตดไปท่านสมัครก็ยังไม่ยอม
อืม
ก็เลยต้อง ตะหลิว นี่ไง
เคาะตะหลิวดังเคาะตะหลิวดังไปหน่อย
เจอตะหลิวไป
นี่มันเลวไหมอย่างเงี้ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยเป็น
อืม
ตัวก่อปัญหานะ
ครับ
ตัวก่อปัญหาเลย
เอ๊ะแล้วมีหนทางไหนไหมฮะที่จะเอาศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ออกได้
ก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
อื
ก็ปุ๊บ
ม
แก้ไขรัฐธรรมนูญนี่อย่าให้มาอยู่นานเลยอยู่ตั้งอะไรตั้ง9 ปี
9 ปี
9 ปีคนเกิดมาถึง9
ก็ต้อง
ปีนี่อยู่ป.4 แล้วนะชั้นป.4 นะ
คือต้องแก้
อ่า
แบบสวนี่แหละ
เออ
อ่า
แก้
ให้หลุดไปเลย
อืม
อืม
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบจักริดอะ ผานิชผาติกรรมอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
เออ
คือประชาชนต้องลงโทษเองไง
ฮะ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ไม่งั้นก็เป็นแผนกหนึ่งในศาลยุติธรรมไปก็จะดี
นี่ฮะ เอสเรายนี้บอกว่ารายการนี้ดีมาก แต่เสียดายออกช้าไปหน่อย จากสสวรชัยเหมะ
ไม่เป็นไรครับ เลยฮะ
นะฮะ จากสสวรชัยเหมะ
จริงเปล่า
พี่เงาะยังดูเราอยู่เลยพี่
อืม
โอ้ขอบคุณมากครับ
อ่า
พี่เงาะนะผมลุ้นมากเลยนะพี่เงาะนะ
แต่ถ้าพี่เงาะส่งมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
เออ
จริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องผมยืนยันว่าจะเอาร่างเดิมของพี่นะ
เออ เออ
เออ
เนี่ยร่างเดิมของพี่เนี่ย
และอย่างน้อยๆนะ ผมบอกเลยเลยว่า เวลานี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเขาพยายามกระตุ้นนะพยายามบอกว่าคณะกรรมาธิการน่ะอย่าปอดแหกกันนักเลยครับ ก็กล้าหน่อย
ครับ
พี่น้องประชาชนเขาลุ้นกันเต็มที่นะ
ครับ
ฮะ
ยังไงก็หนุนนะร่างของคุณวรชัยเหมะ
ครับ
พี่เงาะ
อืม
ฟังทางนี้พี่เงาะ ดับเครื่องชนเลยพี่เงาะไม่ต้องห่วง
<laughs> เออ
อะไรจะเกิดให้มันเกิดเออ
เนี่ยเสื้อแดงเอาฉบับวรชัยเหมะ
ใช่
ไอ้มาร์คไอ้เทือกต้องเข้าคุก
ว่า
เห็นไหม
คือคนเสื้อแดงอะผมว่า 99.99 เนี่ย
พี่น้องเราก็หนุน ครับ
คือไม่ได้อยากเห็นไอ้มาร์คเข้าคุกหรอก
อืม
อยากเห็นประหารด้วยซ้ำ
เออ
อืมใช่
ใช่ไหมเพราะฆ่าคนเป็นโอ้โหเป็นเบื่อเลือดเย็นอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าคือไม่นะกฎหมายคือกฎหมายอ่ะ คือมันไปเปรียบเทียบกับท่านนายกทักษิณไม่ได้เพราะว่าเราก็เดี๋ยวเสาร์หน้าเนี่ยเราจะบอกว่า โอ้ยจะเอาทวงเงินคือก็เงินของเขาแล้วเงินของเขาเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาแบบชั่วโมงครึ่งเต็มๆเลยเสาร์หน้า
อืม ครับเสาร์หน้าเราจะว่ากันเรื่องนี้
จะมาชาร์ตมีชาร์ตมีอะไรให้เลยครับว่า
อืม
ตั้งแต่เนี่ยสมคบกันยังไงเป็นยังไงมีชาร์ตเปรียบเทียบว่า AIS ไม่ได้เสียเปรียบ
ไม่
ไม่ได้ได้เปรียบ DTAC เลยไม่ได้
คือถ้าเราพูดให้เห็นกัน ง่ายๆจะๆนะฮะ
ครับ
อืม
เงินที่คุณยึดไปมันมีที่มา
ฮะ
ถูกไหมฮะคุณจะหาว่ารวย ไม่มีที่มาไม่ได้
อ่าฮะ
เขาขายหุ้นถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนแรกคุณก็หาว่าไม่เสียภาษี
อืม
ก็หาว่าเขาไม่เสียภาษีตอนมาหาว่าขายดาวเทียมขายความปลอดภัยของประเทศ
อ่า
เนี่ย
แต่หารู้ไหมว่าดาวเทียมใช้ไปกี่ปีแล้ว
มัน เออแล้ว
จะปลดระวางอยู่แล้ว
จำได้ไหมตอนไอ้บังเละมันออกมาพูดบอกว่าประเทศไทยจะเหลือแต่กระดูกอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นอ่ะหาว่าเออแล้วมันบอกถ้ามีเงินมันจะซื้อคืนน่ะ
แล้วเป็นไงตอนนี้
ซื้อดาวเทียมคืน
เออ
เออนั่นแหละมันจะซื้อดาวเทียมคืนน่ะ
ไอ้ตอนนั้นพูดแบบโง่ๆไง
เออจำได้ไหมเออ
อ่า
คือดาวเทียมเขามีอายุนะใช้
เออ
ใช่
งาน15 ปีไปสอยลงมาไปทำอะไรได้
เออ
อ่าจะไปซื้อคืนเหรอ
เขาก็ต้องปล่อยเป็นขยะอวกาศอยู่แล้ว
เออ
ฮะ
มันบอกว่าจะเอาคืน
เออ
ดาวเทียมเนี่ยเขาส่งไป15 ปีเขาก็โละ15 ปีเขาก็ต้องส่งใหม่
ครับ ส่งดวงใหม่ขึ้นมาทันวงโคจรเดิม
จาก ไทยคม1 2 3เนี่ยจนเป็น IP Star IP Star ก็เพิ่งส่งไป
ๆครับ
ก็กำลังจะใกล้หมดเดี๋ยวเขาจะต้องส่งไปอีก
อืม
จากที่เราบอกว่าไอ้ที่ตอนส่งตอนสมัครท่านสมัครคิดนะแค่ 8,000 ทั้งหมดอ่ะ
เออ เออ
อ่า
ตอนท่านนายกทักษิณส่งไป 15,000 ล้านนะแค่ห่างกันแค่10
อืม
กว่าปี เพราะฉะนั้นถ้าว่าไม่มีคนอย่างท่านสมัครไม่มีคนอย่างท่านทักษิณเนี่ยป่านนี้เรายังเช่าไอ้ดาวเทียมเขาอยู่เลย
อืม
เช่าไอ้ปาราป้าของอินโดอยู่เลย
คือ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คือบอกบังเละหน่อยบังเละเอ้ยไม่ต้องทำอะไรหรอกไปนิมนต์อัคราธร
ถูกไหม
จุฬาลักษณ์ลงจากบัลลังก์ให้หน่อย
เออ
บอกกันดีๆ
อัครธรลงไปแล้วอัคราธรกำลังโดนคดีด้วย
เออ เออนั่นละ โดนคดีอยู่นั่นละ
โดนคดีด้วย
อย่าให้มาเป็น สายป่านแห่งอำนาจ รัฐประหารเลย
และไอ้อัคราธรเนี่ยมันก็เป็นแขก
ครับ
เป็นพี่น้องกับ บุญยรัตน์กลินใช่ไหมเป็นเขาเป็นสายเดียวกันสายที่ไปตี
อืม
เมืองนครศรีตอนสมัยนั้นน่ะนะ
ครับ
ก็มาเนี่ยก็คือสายอำมาตย์ทั้งนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือเรื่องแบบเนี้ย คือพูดไปเนี่ยเราแหมผมอยากจะพูดให้มันเลยเพดานกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าโอเคก็มันอยู่จำกัดแค่นี้นะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวท่านทนายต้องไปเสียเวลาไปเยี่ยมคุณกฤษดา
<laughs> เออ
ก็ยังไม่รู้ว่าใครไปเยี่ยมใครนะฮะ
เออ
ครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าเรา
อาจจะไปด้วยกันทั้งยวง
จะติดคุกพูดตรงๆเลยนะเพื่อพี่น้องเสื้อแดงเพื่อประชาชน
ครับ
โดยที่เราให้ กระจ่างแจ้งแบบทะลุทะลวงเนี่ย
ฮะ
อืม
เรายินดีครับมาเลยครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ก็นะฮะก็เดี๋ยว มีอีกเรื่องหนึ่ง คือเป็นเรื่องเดี๋ยวตอนเราจบเรื่อง เขาพระวิหารอย่างนั้นเนี่ย
ยังเลยครับอันนี้เพื่อนเกริ่นไว้นะ
เรา เอาว่า แบบไม่แล้วมีอะไรต่อไหมฮะ
ไอ้เขาพระวิหารเนี่ยผมบอกให้นะว่า อันนี้
เมื่อกี้เราพูดตรงประเด็นไอ้ที่เสนีเนี่ย
ใช่ ครับเสนี
เสนี เผลอไผล ความเป็นอีโก้สูงนะ
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่า ยื่น บัญชีพยานเกินกำหนด
ครับ
ศาลโลกไม่รับ พอไม่รับ ก็ต้องย้ำอีกทีว่าเราไม่สามารถนำพยานเข้าสืบ
เข้าสืบได้
พอตอนนั้นก็ปกปิดกันนะครับปกปิดกันว่าเพราะฉะนั้นเธอว่าถ้าความมันเปิดเผยอย่างที่ผมพูดเวลาเนี้ยเมื่อ50 ปีก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อ51 ปีก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เสรีปราโมทโดนกระทืบเละ
อืม
โดนกระทืบเละไม่ได้มีโอกาสเป็นเผยหน้ามาฆ่าประชาชนเมื่อวันที่6 ตุลาหรอก
ครับ
แต่ว่าอามาตย์เขาช่วยกัน อามาตย์เขาปกปิดกัน
ทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหม
แต่ในเรื่องของการศึกษากฎหมายเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า case study เนี่ย นักกฎหมายส่วนใหญ่จะรู้กัน
ครับ
รู้ดีว่า เสนีปราโมทเนี่ยเฉื่อยชา
อืม
ลักษณะเหมือนชวนอ่ะ คือพวกนี้จะเชื่องช้าและกอดขาไปเรื่อย
ชวนเชื่องช้า ฮะ
ไป
ผมว่า
อะไรเงี้ยไปเนิบเนิบอะไรเงี้ย
นอกจาก เชื่องช้ายังเป็นเต่าหัวหดอีก
อืม
มันด่าอย่างนี้เลย
แต่ว่าพอเรามีความผิดมีคนช่วยปกปิด
อืม
มีคนช่วยปกปิด ประกอบกับว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เสีย มันเป็นตอนเผด็จการไง
ครับ
ใช่
ใช่ไหมตอนสมัยจอมพลสฤษดิ์เพราะฉะนั้นข่าวพวกนี้จะโดนเขาเรียกว่าโดนกลบหมด
ใช่
ใช่ไหม จอมพลสฤษดิ์ก็จะเป็นพระเอกไว้กูจะ โอ้โห
อืม
แต่จริงๆก็รู้กันอยู่ ผมว่าวิญญาณจอมพลสฤษดิ์เนี่ยที่ไปอยู่ในนรกเวลาเนี่ย
บางที ใช่
ก็อาจจะรู้ว่า นั่นแหละ
กฎแห่งกรรม
มัน ว่าทุกคนมันรู้กันอยู่
อืม
ใครก็รู้ตอนสมัยนั้นเนี่ย
คืออย่างนี้นะพี่ต้นพี่กฤษดาเอาล่ะทุกคนเนี่ย
ครับ
โกรธแค้นเคืองโกรธอังกฤษ และฝรั่งเศสล่ะที่บางคนหาว่าเขียนแผนที่อย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเรามาคิดมุมกลับบ้างล่ะพี่ ถ้าเกิดมันจะเอาหมดทั้งประเทศมันเอาได้ไหมตอนนั้นนะ
โอ้โหไม่มีทางอะ
ไม่ถ้าเกิดว่ามันจะเอาประเทศไทยเนี่ยได้ไหมในขณะนั้นอ่ะ
เออ
มันได้อยู่แล้ว
ผมว่า มันเอาทั้งประเทศมันยังได้เลย
ขี้หมา โธ่
อืม
ถูกไหมถ้าเรามาคิดมุมหนึ่งนะ
ใช่ อ่า
ทำไมมันเหลือไว้เนี่ยก็ถ้าเรามาคิดมุมกลับว่าเสียตรงนั้นเสียตรงนี้เอ๊ะว่ามันมาเอาตรงนั้นตรงนี้
อืม
แต่ถ้าเรามาคิดมุมกลับแบบไม่มีอคติล่ะถ้ามันเอาทั้งประเทศเราได้ไหม
เออ เออ
ได้
มันเอาได้ถูกไหมล่ะ
อืม
ก็ได้อยู่แล้ว
เออถูกไหมขนาดนั้น
เพราะฉะนั้น
เออ
แล้วเอางี้ด้วยความเป็นธรรมนะ
อืม
ด้วยความเป็นใจเป็นแบบแม่งกลางๆเลยเนี่ย
ครับ
ถามจริงอะ ดูยังไงดูยังไงเนี่ยนะ
อืม
เขาพระวิหารไอ้โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมเนี่ย
อืม
มันเป็นไทยหรือเปล่าถามจริง
เอา ผมถามแต่ชื่อ
อืม
คำว่า วิหารนี่รากศัพท์มาจากไหนอ่ะ
วิหาร
เออ
รากศัพท์มาจากไหน
มาจากภาษาเขมรหรือไทย
ไม่รู้วันนี้
พัตตบองอย่างเงี้ยวิหารมันเป็น
อ่า อ่า
ไม่รู้
ศัพท์อะไร
อืม
ถูกไหมอย่างขนมอย่างเงี้ยขนมนี่ก็เป็นภาษาเขมรนะ
อ่าเหรอ
เออขนมอย่างเงี้ย
ถึงว่าครับ
เออ
เมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยผมก็ไปอ่านนะศัพท์ของเขมร
เออ เออ
น่ารักจุงเบย
เออ
จุงเบย
คือไอ้นี่มันมีบ้ากว่านั้นอีกนะ
เออ
มันมีบ้ากว่านั้นคือไอ้ตอนสมัยพันธมิตรเนี่ย ไอ้ที่ยิงกันมันมีหมู่บ้านชื่ออะไรภาษาเขมรเนี่ยที่ยิงกันตุ้ม
อ่าฮะ
ภูมิสลอน
ภูมิสลอน
ครับภูมิสลอนเออ
ภูมิสลอนนี่นะ ไอ้ปานเทพไอ้พัวไอ้พัวพงพันธ์หรือพัน
เออ พวงพันกับไอ้เทพมนตรีอะไร
พวงพันธุ์
อะไรบอกว่าต้องเปลี่ยนเนี่ยชื่อหมู่บ้านเพราะชื่อหมู่บ้านเนี่ย
ของมันนั่นแหละไอ้สองเทพมันน่ะ เออ
มันเป็นภาษาเขมร
เออ
มันบ้าขนาดนั้นนะ
เออ
ถ้ามันเปลี่ยนตรงนั้นนะ
เออ
มันก็ต้องไปเปลี่ยนจังหวัดปัตตานีด้วย
เออ
อืม
ยะลาด้วยยะลาภาษาอะไรมันภาษาไทยที่ไหนแล้ว
ใช่ ใช่
เออ
บ้านดุทรงยอเงี้ย
ใช่แล้วผมถามหน่อยว่าในหลังจากเข
หมู่บ้านดุทรงยอเงี้ย
หลังจากเขตแดนตรงนั้นไปเนี่ย
เออ
จากเขตแดนไทยไปเขมรเนี่ยพูดไทยมีไหมไม่มี
ไม่มี
แล้วหลังจากเขมรมา สุรินทร์
เออ
ศรีสะเกษพูดเขมรมีไหม
บางส่วน
คือมันบ้าขนาดนั้นน่ะ
มีถูกไหมมันยังมีถูกไหมแสดง
อืม
เออ
ว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นอะไรมาก่อนนะ
เนี่ย
อ่า
เราสังเกตอย่างนี้ดิ ถูกไหมแต่
ภูมิสลอนบอกไอ้เนี่ยเพราะเป็นภาษาเขมรเราต้องเปลี่ยนอัตลักษณ์ของเรา บอกเธอเปลี่ยนนะมึงตายเลยนะปัตตานีก็ต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
อืม
ปัตตานีภาษาเราที่ไหนอะ
ใช่
ใช่
ยะลาภาษาเราที่ไหน
เออ
อืม
ตรง
เออ
ไอ้ข้างบนไอ้ดอยแม่สลองเนี่ย
ใช่ เออ
กองพล93ต้องเปลี่ยนหมดเลย
เออ
คือมันบ้าขนาดนั้นน่ะ
อืม
คือมันคิดอะไรมันโอ้โหมัน
คือคิดอะไรได้ก็พูดเลย
ไม่ คิดได้แล้วก็พูด
เออ
โดยไม่ได้คิดถึงผลพวงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เลยมันไม่ ใช่
อืม แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวเองก็หลบหน้าแล้วกูไม่สนแล้ว
ภาคใต้เนี่ย
อืม
ไปโทษท่านนายกทักษิณโทษนายกทักษิณเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ
ผมอ่านนะ ผมบอกให้เลยว่ามันมีตั้งแต่สมัยจอมพลปนะ
อ่า
เรื่องอะไรรู้ไหมมาลานามไทยอ่ะ
ครับ
ต้องให้คนใส่กางเกงเลยนะแล้ว ออกกฎอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
จำได้ไหม
อ่า
อ่า
ทุกคนต้องใส่หมวกอ่ะ
ครับ
นี่ ออกกฎมันก็ต้องทั้งประเทศใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้ว ทางนู้นเขาเดือดร้อนไหม เขาใส่สโลงเขาโพกผ้าของเขาตามวัฒนธรรมของเขาอะ
เออ เออ
อืม
แล้วไปตำรวจเขาไปตามจับเขาอะใครไม่ใส่หมวกใครต้องเลิกเคี้ยวหมากต้องอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
มันมีมาตั้งแต่นั้นคอนฟ lict ของไอ้เรื่องความขัดแย้งทางวัฒนธรรมอะ เพราะว่ามันออกมาจากภาคกลางเลยโดยที่ไม่รู้ไง
อืม
โดยที่ไม่รู้เลยว่าพอออกกฎตรงนี้ไปเนี่ยโดยไม่ได้รู้ว่าไอ้ความเป็นท้องถิ่นไง
ครับ
พอกฎไปเนี่ยตำรวจก็จับสิไม่ให้ท่านจอมพลปบอกว่าให้ใส่สโลงเอ๊ะไม่ให้ใส่กางเกง
อืม
ผู้หญิงต้องใส่กระโปรงห้ามเคี้ยวหมากห้ามอะไร ต้องใส่หมวกพวกนั้นเขา
อืม
พวกมุสลิมพี่น้องมุสลิมทางภาคใต้เขายังโพกหัวเป็นเขาเรียกภาษามุสลิมผมก็ไม่ทราบนะเขาเรียกอะไรหมวกอย่างเงี้ย
เออก็เรียกผ้าโพก
ก็ไป ผ้าโพกเนี่ยแต่ภาษามุสลิมเขามีอยู่เงี้ย
อ่า
ก็ไปจับเขาแล้วก็เอาผ้าโพกหัวซึ่งเขาศักดิ์สิทธิ์มากอ่ะเขาศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า ครับ
ไปม้วนมาเตะเป็นตะกร้ออ่ะ
นั่นเหรอ
นี่ตามประวัติศาสตร์อ่ะ
ครับ
มันมีตั้งแต่ตอนนั้นไม่โทษท่านนายกทักษิณไม่ได้หรอกไอ้
อืม
ความไม่เข้าใจ ในอัตลักษณ์ของคนพื้นที่
อืม
มันมีมานานแล้ว ใช่ไหม
คือหยิบประเด็นขึ้นมาแล้วก็โจมตีไว้ก่อน
กบฏดุทรงยอ พ่อท่านเด่นโตมีนาโดนฆ่าก็ไปพ่วงกันใช่ไหม
อืม
ฮายีสุหลงเนี่ย ก็ไปจับเขาหายสาบสูญไปทุกวันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
เพราะว่าเพราะฮายีสุหลง เป็นคนซึ่งบังเอิญเนี่ยเป็นศาสนายุคใหม่
ครับ
แล้วคนไปนับถือนับหน้าถือตารายงานไปที่ส่วนกลางกรุงเทพบอกว่าโหตอนนี้จะทำตีตัวเสมอเจ้า
อืม
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันมีประวัติศาสตร์อยู่ เนี่ย
หมายถ้าเกิดว่า มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะที่พี่ต้นอ่านนะ
วัด ใช่มันมีที่
ถ้าเอานั้น มาอ่านให้พี่น้องได้ฟังกันเนี่ยผมว่า
ไม่คือเราอ่านแล้วมันยืดเยื้อเราเอามา
มันเลย
พี่ครับ
สรุปให้ฟังไง
พี่น้องครับ ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อีกไม่นานแล้วครับเราก็จะเห็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริง
ครับ
เมื่อ มีการเปิดเสรีอาเซียน
ครับ
2558 เนี่ย
ครับ
ต่างคนเอาประวัติศาสตร์มากางใส่กันนะพี่ต้นนะ
ครับ
พม่าหาว่า เราหาว่าพม่ามาบุกไทย
อืม
พม่าก็หาว่าไทยไปบุกพม่านะแล้วก็
อืม
เขมรหาว่าไทยไปบุก แล้วก็ไทยบอกว่าเขมรบุกไทยเนี่ย
เขมร อืม
ต่างคนเอา ประวัติศาสตร์มากางใส่กันเนี่ยนั่นแหละจะเห็นข้อเท็จจริงว่า
ครับ
มันคืออะไรแล้วใน
ครับ
2558 เปิดเสรีอาเซียนเห็นแน่นอน
เห็นแน่นอน
ครับ
ครับ คืองี้นะฮะคือถ้าท่านผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยแล้วกัน
ครับ
ท่านที่เล่น Facebook นะฮะ ท่านเข้าไปที่ทะลุทะลวงนะครับ ท่านอยากจะรู้ เรื่อง อะไรที่ให้รายการเรานำเสนอ ท่านก็ไปโพสต์ในนั้นแล้วกันแล้วเราก็จะหาข้อมูลให้นะฮะ ใน Facebook นะฮะแล้วก็กดคำว่าทะลุทะลวงเลยพิมพ์คำว่าทะลุทะลวงเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ หรือว่าจะติชมรายการหรือว่าจะอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ใน Facebook ทะลุทะลวงนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมอ่านของท่าน สามารถแล้วก็บอกมาตรา100เนี่ยคือต้องคุยกันยาวนะครับเวลาเรามีแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
มีแค่เสาร์อาทิตย์ซึ่งจริงเรามีเนื้อหาสาระที่จะพูดมากกว่านั้นเยอะ
ครับ
แล้วก็มีแค่ชั่วโมงครึ่งวันละชั่วโมงครึ่งเพราะนั้นก็พยายามจะรวบรวม ประเด็นที่ท่าน สนใจนะฮะมาคุยพูดคุยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราติดท่านไว้คือเสาร์หน้าเนี่ยเราสัญญากับท่านไว้เลยว่าประเด็นเรื่องการยึดทรัพย์นะฮะของท่านนายกทักษิณ
ครับ
46,000 ล้านเนี่ยไม่ชอบมาพากลยังไง มีพยานหลักฐานยังไงหัวกันยังไง
ครับ
พูดคุยกันยังไงเนี่ยนะครับ เราก็จะมา เอาเป็นว่า เสาร์หน้าเนี่ยคุยกันเรื่องนี้เต็มเต็มเลย
ครับ
เต็มเต็มเลยจะได้ให้ท่านจะได้รู้รายละเอียดเลยว่าการ
ครับ
สุมหัวกันปล้นเงิน คนบริสุทธิ์ 46,000 ล้านเป็นการปล้นครั้งเรียกว่าอภิมหาปล้นที่เป็นวงเงินใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมันเกิด
ครับ อืม
ครับ
จากอะไร
ก็ ท่านผู้ชมครับในวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ
ครับ
ฮะ
ขอ ร่วมแรงร่วมใจพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ช่วยกันบริจาค
ครับ
ให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
อืม
ซึ่งทางช่อง 4 ทีวีประชาชนของเราเนี่ยเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสด ตั้งแต่ 4 โมงเย็น
อืม
ครับจนถึง4 ทุ่ม
จนถึง 4 ทุ่มนะฮะท่าน
ครับ
ครับ
จะ มาบริจาคที่สถานีก็ได้
ฮะ
หรือจะผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์มา เข้าในบัญชีของสวท. ก็ได้นะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดท่านมีโอกาสมีเวลาก็มาร่วมงานนะฮะวันนั้น ท่านประธานนิคมบุญวิเศษและแขกเหลือแขกผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็จะมาเป็นสักขีพยานในการรับสิ่งของ
ครับ
ครับ
ให้กับพี่น้อง ที่มาบริจาคนะฮะ
อืม
ท่านจะเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ท่านใส่ถุงที่บริจาคก็ได้นะฮะเพราะว่าเราจะได้
อืม
แน่ใจมั่นใจว่า
ครับ
ทรัพย์สินของท่านที่อุตส่าห์บริจาคเนี่ยถึงพี่น้อง
ครับ
อย่างแน่นอน
นะแล้วก็ในส่วนของสถานีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าไปเนี่ย เราก็จะเริ่ม ทำการรับบริจาค
นี่ครับมีคนเสนอมาบอกว่าให้พี่เงาะวรชัยเนี่ยเชิญมาด้วยนะครับมาเป็นสักขีพยานในวันอังคารด้วย
อืม
วัน
อืม
นะฮะ
อังคาร
พี่มาด้วยแล้วก็เชิญนอกเหนือจากพี่เงาะวรชัยก็ขอเชิญสสพรรคเพื่อไทยถ้ายังดูยังชมเราอยู่ก็ขอเชิญติดต่อมาได้นะครับ
ครับ ครับเอาละฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้รายการทะลุทะลวงเวลาหมดแล้วนะครับผมกฤษดาศรีดากิจคุณทัศนัยศรีน้ำคำและคุณต้นมนนท์ล่ำลาไปก่อนนะครับวันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับวันอังคารเจอกันครับ
ยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็น